นี้เราจะต้มเผือกเพื่อจะทิ้งน้ำก่อนนะคะ จะได้ไม่มีน้ำเหนียวๆก่อนที่เราแกง ต้มเผือกทิ้งน้ำก่อน หมูสับอันนี้เราปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ให้มีรสนิดหน่อย และเดี๋ยวคลุกให้เข้ากัน สำหรับเตรียมยัดไส้ปลาหมึก ก็ล้างทำความสะอาดปลาหมึกนะคะ แล้วก็ ยัดไส้ด้วยหมูสับที่เราคลุกเอาไว้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลาหมึกที่เรายัดไส้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะหั่น เพื่อจะให้เป็น เป็นริ้วสวยนะคะ เมื่อยัดไส้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะจัดการบั้งปลาหมึกนะคะ บั้งปลาหมึกให้เป็นรอยอย่างนี้ค่ะ ก็บั้งไว้เลยนะคะ เพื่อจะให้หนึ่งก็สวยงาม สองตอนตักทานก็ง่ายด้วยนะคะ ส่วนพริกแกงนะคะ ก็จะประกอบด้วย นี่เลยค่ะ หอมแดงกระเทียม พริกขี้หนูอาสีเขียวนะคะ แล้วก็ขมิ้นซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญของแกงส้มหรือแกงเหลืองปักษ์ใต้ เลือกใช้พริกเขียวเพราะว่าพริกเขียวเนี่ยจะมีความหอมนะคะ เวลาแกงเนี่ยจะหอมกลิ่นพริกเขียว ถ้าพริกแดงก็จะไม่หอม ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้ม มะขามจนน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องให้เดือดสักพักหนึ่งเพื่อจะให้เปลือกกับเนื้อหลุดออกมา แล้วเราจะเอาน้ำมะขามอันนี้มาใช้เป็นน้ำแกงส้มค่ะ ตอนนี้เราก็จะกรองมะขามที่เราต้มไว้นะคะ กรองเอาไว้เอาเนื้อออก ก็จะมีน้ำมะขามเป็นแบบนี้ก็จะใสๆแบบเปรี้ยวจี๊ดเลย นะคะ ส่วนอันนี้ พริกแกง เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้ม พริกแกงนะคะ น้ำส้มพริกแกงแล้วก็ กะปิ นะคะ ต้มให้เดือดสักพักหนึ่ง ช่วงนี้เราก็จะเติมน้ำปลา แล้วก็เติม น้ำตาลมะพร้าวตอนนี้น้ำตาลมะพร้ นะคะ เมื่อกี้น้ำปลากับเกลือเราเติมไปละ ต้องปรุงรสไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ปรุงแล้วก็ชิม ตอนนี้เราต้มไปนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว แต่ช่วงนี้เราต้องขยี้ตัว พริกแกงแล้วก็กะปิให้ละลายไปกับน้ำ ก่อนนะคะ เรียกว่าปรุงน้ำแกงให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะใส่ พวกเนื้อลงไปอย่างเช่นถ้าใส่ปลาก็ต้องรอให้เดือดจัดก่อนนะคะ แล้วก็ผักก็ก็ตามไปทีหลัง หอมแล้วล่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ต้อง ทุกอย่างต้องละลาย นี่ยังไม่ละลายเนาะ ต้องเอาละลาย ตอนที่เราปรุงพริกแกงในน้ำตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะ เพราะว่า หลังจากที่เราใส่ผักใส่อะไรทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีน้ำเนี่ยออกมาอีกส่วนหนึ่ง ไม่งั้นน้ำแกงก็จะใสไป อันนี้เดือดทั่วแล้วนะคะ เดือดทั่วหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะลด ตอนนี้ก็ใส่ปลาหมึกลงไปแล้วนะคะ ค่อยๆเพิ่มไฟขึ้น เมื่อกี้เราลดไฟก่อนเนาะ ก่อนใส่ปลาหมึก แล้วก็เพิ่มไฟขึ้นให้ปลาหมึกสุกเร็วขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็ตามไปด้วยเผือก เผือกนี่เราใส่พร้อมปลาหมึกได้เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะได้สุกไปพร้อมๆกัน เพราะเผือกนี่เราลวกมาแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งทางละเมื่อกี้ ตอนที่เราล้างด้วยน้ำร้อน ตอนนี้ก็รอปิดฝานะคะ ต้มให้เดือด เห็นไหมคะว่า ตอนนี้ปริมาณน้ำแกงส้มเนี่ยก็จะจะเพิ่มขึ้นมาเลย โอ้ยควันขโมงโฉงเฉงมองเห็นไหมเนี่ย เกือบจะได้แล้วนะคะ ทั่วไปก็เรียกว่าสุกละ ให้มั่นใจว่าเนื้อสัตว์สุก ปิดไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพิ่มความหอมของน้ำแกงส้มนะคะ ก็คือการบีบมะนาวลงไปนะคะ จะเพิ่มความหอม แล้วก็ จะทำให้รสเปรี้ยวนี่มันแหลมขึ้นมาอีกหน่อยนะ